ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอพอโปรดพิรม ว่าลำบำเรอเธอให้ชิดชม ฉันกอดเล่าลมชื่นใจ จูบแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตข้าหนึ่งถึงวันรักษาหรือไทย หอมหอมนวลปรางมิสางหายไป ถึงห่างแสนไกล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันวานผ่านเพลงค่ะมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะวันนี้วันพฤหัสบดีกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะอยากจะทราบจังเลยค่ะว่าต่างจังหวัดตอนนี้สภาพอากาศเป็นยังไงนะคะหลังจากที่ไม่ได้สอบถามกันมานานนะคะแต่วันนี้กรุงเทพมหานครเริ่มมีอากาศหนาวเย็นกันแล้วทีเดียวนะคะและวันนี้นะคะอากาศแปลกๆด้วยครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไงพี่กลนะคะยังไงแฟนรายการวันวานผ่านเพลงเนี่ยก็โทรมารายงานด้วยแล้วกันว่าสภาพอากาศนะคะแถวต่างจังหวัดเป็นยังไงกันบ้างค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้การ์ตูนมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงเมื่อเรามีอาการปวดศีรษะรวมทั้งอาการท้องเสียแล้วก็มีอาหารที่ควรจะรับประทานด้วยนะคะจะมีอะไรกันบ้างต้องติดตามชมในช่วงหน้าค่ะแต่สำหรับช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะร่วมย้อนวันวานกับบทเพลงที่คุณผู้ชมชื่นชอบสามารถแนะนำเข้ามายังรายการของเราได้เลยค่ะที่สองหมายเลขนะคะศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สี่และ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หกนะคะอยากจะฟังผลงานเพลงไหนแนะนำเข้ามาได้ค่ะถ้าเกิดว่าเพลงนั้นมีการ์ตูนจัดให้อย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะต้อนรับบรรยากาศแบบหนาวๆอย่างนี้นะคะด้วยสองผลงานเพลงกันก่อนเลยนะคะที่นำมาฝากกันกับผลงานเพลงแรกแจกันรักของคุณธานินทร์อินทรเทพค่ะและอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะคืนทรมานของคุณดาวใจไพจิตรไปรับชมและฟังกันก่อนเลยค่ะ
ถึงพี่จะมา จากท้องนาท้องไร มาสู่ความสดใส ไม่อายใครหรอกนะแก้วตา พี่มายังชายตะเกียกตะกายยึดมั่นฟันฝ่า มโนนึกอันแรงกล้า ยึดถือคาถาแห่งความดี ถึงต้องอดโซ ให้บัวโตท้องแห้ง ใจพี่คงเข้มแข็ง ไม่เปลี่ยนแปลงชั่วร้ายบัดสี พี่อดเยี่ยงเสือไม่อิ่มเยี่ยงการักษาความดี จากวานโนนถึงวันนี้สวรรค์ปราณีพี่ดังทวิน เธอเป็นเอื้องฟ้าเกิดมาบนภพยุงยา แม้จะลงกระถางก็ยังต้องแขวนอยู่เหนือดิน พี่เกิดจากเลน จากตมลึกใต้วาริน ดังบัวพ้นน้ำประทินจะคู่ยุพินกระถางใด รักเปรียบแจกัน จะสรรวางเบื้องหน้า องค์พระปฏิมา แท่นบูชามนุษย์กราบไหว้ ดอกดินดอกฟ้าจะมาเท่ากันหน้าที่นั้นได้ หากเรารักและเข้าใจ มารร้ายใดๆก็พ่ายไปเอง รักเปรียบแจกัน จัดสรรวางเบื้องหน้า องค์พระปฏิมา แท่นบูชามนุษย์กราบไหว้ ดอกดินดอกฟ้าจะมาเท่ากันหน้าที่นั้นได้ หากเรารักและเข้าใจ มารร้ายใดๆก็พ่ายไปเอง
อยู่คนเดียวเงียบเหงาเศร้าสวง เธอมิห่วงหายไปทั้งคืน ปล่อยให้ฉันระกำกล้ำกลืน เธอไปชื่นระรื่นช่ำใจ แต่ก่อนยามความรักหวานช่ำคืนและค่ำไม่เคยร้างไกล เฝ้าแต่คอยประโลมเราใจ ร้อนเย็นไม่ห่วงถามทุกครา ครั้นยามนี้เธอแปรเปลี่ยนไป เป็นอันใดหรือจึงโรยรา บ้านขาดเธอร่วมเรียงนิทรา ราวป่าช้าน่ากลัวเหลือใจ อยู่ในบาเธอมีวังเวง ฟังเสียงเพลงเพลิดเพลินหรือไทย แต่คนรออยู่บ้านเหงา ใจ ได้ฟังเสียงแต่นาฬิกา ครั้นยามนี้เธอแปลเปลี่ยนไป เป็นอันใดหรือจึงโรยรา บ้านขาดเธอร่วมเรียงนิทรา ราวป่าช้าน่ากลัวเหลือใจ อยู่ในบาเธอมิวังเวง ฟังเสียงเพลงเพลิดเพลินหรือไทย แต่คนรออยู่บ้านเหงา ใจ ได้ ฟังเสียงแต่นาฬิกา
จบไปแล้วค่ะสองผลงานเพลงที่นำมาฝากกันในช่วงแรกของรายการวันวานผ่านเพลงค่ะกับผลงานเพลงแรกแจกันรักของคุณชานินอินทรเทพค่ะและอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะคืนทรมานของคุณดาวใจไพจิตรค่ะก็เปิดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาละค่ะมาเข้าสู่เนื้อหารายการที่การ์ตูนนำมาฝากกันเลยดีกว่านะคะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้การ์ตูนมีข้อมูลเกี่ยวกับอาหารที่จะที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะเมื่อมีอาการปวดศีรษะนะคะรวมถึงท้องเสียด้วยแต่เดี๋ยวเบรกแรกนี้การ์ตูนพูดถึงเรื่องของอาการปวดศีรษะก่อนนะคะก่อนอื่นเลยเราต้องทราบก่อนนะคะว่าสาเหตุของอาการปวดศีรษะของเราเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะว่ามีปัจจัยหลายๆอย่างเลยที่กระตุ้นนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะปวดศีรษะกันได้ยกตัวอย่างเช่นการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือแม้กระทั่งนะคะการออกกำลังกายไม่เพียงพอก็เช่นเดียวกันและนอกเหนือจากนี้นะคะความเครียดเรื่องราวต่างๆที่คุณผู้ชมคิดนานๆหรือว่าคิดเป็นประจำคิดบ่อยๆนี่แหละค่ะจะก่อให้เกิดปัญหานะคะเรื่องของอาการปวดศีรษะกันได้ด้วยนะคะแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะถ้าเกิดว่าปวดศีรษะแล้วบางคนก็อาจจะรับประทานยาบรรเทาอาการปวดกันไปนะคะแต่สำหรับบางคนเนี่ยเลือกที่จะไม่รับประทานอาหารหรือว่าหลีกเลี่ยงอาหารที่จะไปกระตุ้นนะคะเพื่อให้มันมีอาการที่หนักขึ้นวันนี้การ์ตูนเลยนำข้อมูลนะคะจากแพทย์เดวิดนะคะเป็นแพทย์จากจากต่างประเทศนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมว่าอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงเมื่อมีอาการปวดศีรษะเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างมีทั้งหมดนะคะสิบเอ็ดชนิดสิบเอ็ด ชนิดด้วยกันนะคะไม่รอช้าดีกว่าอย่างแรกเลยเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก็อย่างเช้าๆแบบนี้หลายคนเนี่ยชอบดื่มกาแฟถูกต้องไหมคะหรือว่าอาจจะเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของพวกคาเฟอีนต่างๆนะคะชาก็มีนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีอาการปวดศีรษะควรจะหลีกเลี่ยงไปเลยเพราะว่าสารคาเฟอีนนี่แหละมันจะเป็นตัวกระตุ้นหนึ่งที่จะทำให้คุณนะคะมีอาการที่หนักขึ้นนั่นเองค่ะต่อไปอาหารประเภทที่สองที่ควรจะหลีกเลี่ยงเมื่อมีอาการปวดศีรษะนั่นก็คือช็อกโกแลตค่ะ เพราะอะไรจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยทราบว่าช็อกโกแลตพอทานแล้วมันจะทำให้เราหลั่งสารความสุขออกมาได้แต่จริงๆแล้วช็อกโกแลตถ้าเกิดว่าคุณมีอาการปวดศีรษะควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่ามันหวานเกินไปแล้วรสหวานนี่แหละค่ะจะเป็นตัวกระตุ้นหนึ่งที่จะทำให้คุณปวดศีรษะมากขึ้นนั่นเองค่ะต่อไปอาหารประเภทที่สามกันบ้างเนยแข็งก็เช่นเดียวกันพวกเนยที่มีรสเค็มนะคะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าคุณรู้สึกว่าจะผะอืดผะอมด้วยถ้าเกิดว่ามีอาการปวดศีรษะอยู่แล้วเนี่ยรับประทานเนยไปมันจะเกิดอาการเลี่ยนนั่นเองค่ะต่อไปอาหารประเภทที่สี่ที่ควรจะหลีกเลี่ยงเมื่อมีอาการปวดศีรษะโยเกิร์ตนะคะหรือว่า sour cream ที่ต่างประเทศเขานิยมรับประทานกันอย่างโยเกิร์ตบ้านเราก็อาจจะเป็นโยเกิร์ตรสผลไม้หรือว่าโยเกิร์ตรสต่างๆเนี่ยก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเช่นเดียวกันค่ะต่อไปค่ะอาหารประเภทที่ห้านะคะถั่วเปลือกแข็งชนิดต่างๆก็อย่างเช่นถั่วอัลมอนด์นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เนยถั่วก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงด้วยนะคะเพราะว่ามันจะมีพวกไขมันแล้วก็โปรตีนเยอะแล้วมันไปกระตุ้นให้เราเกิดอาการปวดศีรษะมากขึ้นนั่นเองค่ะต่อไปค่ะอาหารประเภทที่หกบ้างนะคะเป็นอาหารที่ผ่านกรรมวิธีที่ ปรุงสำเร็จรูปแล้วยกตัวอย่างเช่นนะคะพวกไส้กรอกฮอทดอกหรือแม้กระทั่งเบคอนอาหารกระป๋องนะคะรวมถึงของหมักดองด้วยควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะต่อไปค่ะอาหารประเภทที่เจ็ดกันบ้างนะคะนั่นคือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะหลายคนเนี่ยอาจจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วจะมีอาการปวดศีรษะและยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีอาการปวดศีรษะอยู่แล้วแล้วคุณไปดื่มเนี่ยมันก็จะยิ่งกระตุ้นนั่นเองค่ะต่อไปอาหารประเภทที่แปดกันบ้างนะคะผงชูรสนี่แหละค่ะคู่ครัวไทยเลยหลายๆบ้านเนี่ยนิยมรับประทานกันมากเพราะว่าเขาเชื่อกันอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าปรุงอาหารแล้วใส่ผงชูรสไปเนี่ยมันจะเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงได้ก็เป็นการดีเช่นเดียวกันค่ะต่อไปอาหารประเภทที่เก้ากันบ้างผลไม้นะคะตระกูลนะคะบอกว่าตระกูลส้มเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงอย่างเช่นนะคะพวกที่มีรสเปรี้ยวด้วยพวกมะนาวรวมทั้งน้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเช่นเดียวกันค่ะต่อไปอาหารประเภทที่สิบนะคะก็เช่นเดียวกันกับพวกผลไม้แต่เป็นตระกูลอื่นๆอย่างเช่นกล้วยลูกเกดอะโวคาโดแล้วก็สับปะรดนั่นเองนะคะหลีกเลี่ยงไปเลยค่ะและอาหารประเภทสุดท้ายนะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า เป็นผักแต่ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะนั่นคือ หอมหัวใหญ่แล้วก็ถั่วฝักชนิดต่างๆถ้าเกิดว่ามีอาการปวดศีรษะเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะจากนายแพทย์เดวิดนะคะจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะคะจากต่างประเทศเลยนำมาฝากกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีอาการปวดศีรษะอยู่ในตอนนี้นะคะหลีกเลี่ยงเลยอาหารพวกนี้นะคะมันจะเป็นตัวกระตุ้นหนึ่งที่จะทำให้อาการของคุณเนี่ยหนักขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปฟังอีกสองผลงานเพลงนะคะแนะนำมาจากแฟนทางบ้านเลยนะคะคุณเนียนโคราชนะคะโทรเข้ามานะคะตั้งแต่รายการเราเข้ามาเลยนะคะขอบพระคุณด้วยแล้วกัน ขอบทเพลงให้มาจากวง Royal Spice แต่บทเพลงนั้นไม่มีนะคะการ์ตูนขอจัดเพลงหมดตัวแล้วนะคะของ Royal Spice แทนให้แล้วกันนะคะแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะวิมานสีชมพูนะคะของคุณรวงทองทองลั่นทมเดี๋ยวไปรับชมและฟังแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
แทงมาแข่งครั้งใดแพ้มันทุกเที่ยวไปวันนี้สวยบรรลัยไม่ว่าแทงตัวไหนถูกกินทุกทีหมดตัวแล้ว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  วันอาทิตย์ที่ไร เตรียมเงินไว้ให้ดี มีที่เด็ดเที่ยวใดกระแทกเงินเข้าไปไม่ถูกวินสักทีหมดตัวแล้ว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 จะเดินกลับบ้านก็ไกล จะหาเพื่อนฝูงก็หายบ้าแล้วจะทำอย่างไรบ้านอยู่มหาชัยเห็นท่าแล้วอดตายนะแม่อินดู หมดตัวแล้ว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  หมดตัวแล้ว ยามซวยไปกู้เขามา รู้ว่ามาดอกยา ดอกเบี้ยแพงไม่ว่าเพราะเราอาชาหมดตัวช่างมัน หมดตัวแล้ว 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 เป็นสนามรังหรือไทย มันก็ไอวอร์ดไว้พอกัน ยิ่งเบิ้ลเงินรางวัลทำให้เราเมามันและขยันหาเงิน หมดตัวแล้ว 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 จะเดินกลับบ้านก็ไกล จะหาเพื่อนฝูงก็หายบ้าจะทำอย่างไรบ้านอยู่มหาชัยเห็นถ้าจะอดอายนะแม่อินดู หมดตัวแล้ว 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 หมดตัวแล้ว
วิมาน นี้สี ชมพู สี แห่งรักงามรู้ ซึ้งอยู่ในความ ฝัน วางรากศิลารัก สลักด้วยดวงชีวัน จารึกไว้ ร่วม กัน ไม่มีวัน เสื่อม คลาย ชื่นใด เล่า เนื้อกว่าใจเราเนารักมีวาย ขอพลีใจ และกายรักเดียวไม่เคลื่อนคลาย ละลายกลายสีชมพู วิมาน นี้ ฉันปลื้มฤดี เพ มีเธอคู่ถึงเข็นใจ ไม่กลายชมพูเสรีรักอยู่ชื่นชู ใจ ชื่นใด เล่าเนื้อกว่าใจเราเนารักมีวาย ขอปลีใจ และกายรักเดียวไม่เคลื่อนคลาย ละลายกลายสีชมพู วิมาน นี้ ฉันปลื้มฤดี เพราะมีเธอคู่ ถึงเข็น ใจ ไม่กลายชมพูเสรีรักอยู่ชื่นชู ใจ